ผู้ประสบเหตุรถตกเหวบนภูทับเบิกอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะครับตำรวจคาดคนขับอาจจะไม่ชำนาญเส้นทางพร้อมกับเตือนให้ระวังเนื่องจากเป็นภูเขาสูงชันครับ ตำรวจภูธรหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์เข้าตรวจสอบเหตุรถกระบะตกลงไปในเหวลึกประมาณ 200 เมตร จุดชมวิวภูทับเบิกตำบลวังบานอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์เมื่อช่วงค่ำวานนี้มีผู้บาดเจ็บ 2 คน ล่าสุดอาการปลอดภัยและออกจากโรงพยาบาลแล้วนะครับ จากการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่ารถไหลลงไปไม่ได้พลิกคว่ำโดยมีต้นกล้วยหยุดรถเอาไว้ทำให้ทั้งคนขับและผู้โดยสารไม่บาดเจ็บสาหัส จากการสอบถามนักท่องเที่ยวที่เห็นเหตุการณ์บอกว่ารถวิ่งมาเร็วนะครับแล้วก็ชนเข้ากับบ้านพักอย่างแรงจากนั้นก็กระเด็นตกลงไปในเหว ตำรวจสันนิษฐานสาเหตุคนขับไม่ชำนาญเส้นทางพร้อมกับฝากเตือนให้ขับรถอย่างระวังนะครับเนื่องจากเส้นทางขึ้นภูทับเบิกนั้นสูงชันและมีทางโค้งที่ผ่านมามักจะเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง